จอบ ปุรุษีหายปุรุษีน้อยหาย ชอบหานั่นเห็นแล้ว เพิ่นเด้อเพิ่นสิเฮ็ดหยัง นั่นอยู่ให้หน้าอีหลี พากันขี่รถออกไป บ่บอก ไปซื้อเหยื่อมาจิบ่ นั่น เห็นแล้วจ้าทุกคน เมื่อมันแรง แหมเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
ได้เบ็ดแล้ว มาเนี่ยมา
ใส่ชุดนี่หมานตลอดบ่พี่
มานะมา
สุดยอดสุดยอดเอาหากินธรรมชาติ เอฟซี ทุกคน
เมื่อนั้นก็ได้ปลาดุกไงครับ
ของพี่ ของปุฤษีน้อย แล้วปลาลูกแง่วะ
นี่นะ
ตัวหนึ่งจักโล
โอ้
ซ้ำที่ยักวะ
กายครับกายที่ยัก
กายอีกบู จะไปลากช่วยกันได้ปะเนี่ยจะบ่ได้เอาสิบล้อมาลากวะ
โอ้ ป่านั่นแล้ว
เห็นปะ
นี่คือพิธี
ที่ที่ที่ชีวิต ของเฮาสองคน
ของผมครับ หาใส่เบ็ด
หาใส่เบ็ด
หาไต่เขียด ครับ หา ปลาไหลหากบครับ
บ่หาเขียดเด้
อยากหาครับ
อยากจะหาอยู่แต่ว่า
ผู้สาวเดี๋ยวไปหาบ่
เจ้าอยากหาสมือครับ
หาอยู่มือ
ตอดชื่อๆเนาะ ผู้สาวหาเสมอวะ
อยากหนีตรงกลางเลย
พูดเลยสิ ผู้สาวอยากได้แบบไหนบอกมาดู
นะ
ผู้สาวอยากได้จังได หน้าตาเนี่ย
อากาศ
แบบใด
งาม
ฮะ
อีงามละ
แล้วอีหยังอีกงามเหรอ
อืม
งามแล้วหยังอีก
งามก็ขี้ได้อยู่
เอางามกว่าขี้ได้หมายความจังไดวะ
ขี้ได้ก็คือกันนะ
โอ้ขอมีหัวใจ
อืม
คนงามเขาจะมักญาติเด้ เอาคนขี้ลายจึงคนจึงบ่ญาติ เอาคือบ่เสียบใส่เขาแล้วบัดนี้ เสียบบ่เป็น
เดี๋ยวบ่เป็น
เรา นั่งชมวิวท่า
บูมีการชมวิวถ่ายอีก
ขั้นเบ็ดกะอ่อนหลายๆ
นี่คือวิถีชีวิตหากิน
พูด มันสวบแล้วครับมันสวบแล้ว
เหรอ คือไวแท้
นี่ปลาข้อน้อยไหม
แท้มาเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวมันยังกินยังกิน
เฮ้ยสิดีแท้วะเอาลงปั๊บกินปั๊บเลยสุดยอดหมานมันหมานแห้ง
สอบตบเลยวันนี้ตื่นหมด
ๆมันจะหิวเลยนะ เบิ่งอายุสามสิบหกกับอันสิบพี่ได้จักปีกับสิบเอ็ดเตะสิบสองเตะ
สู้ชีวิต
โอ้ สิบสองปีกับสามสิบหกปีซ้ำกันเลย <laughs> ว่ามื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้าเขามา
รถน้อยๆเหรอ
โอ้ย
ไม่จำ
พี่จักสองทุ่มเขามาหยามเนาะ กินข้าวอิ่มแล้วเขากลับมาเนาะ
ปลามันจะกินช่วงหัวค่ำนี่
แมน
ช่วงนี้ถ้ามีลงไปนี่กินรถ
จะมาจะมาอีกสักชั่วโมงนึงเขาก็มาหยามไหม
โอ้ทุ่มทุ่มกว่า
ทุ่มนึงวะ
ทุ่มกว่า
อืม
มื้อนั้นพี่พี่ไปใส่กับปักหนุ่ม เอาเนื้ออันปลาเค็งนี่นะ เบ็ดจนหัก
แง่ไรวะ
ถ้าพี่พยายามสองสามทุ่มก็ บ่เป็นหยังมันก็ได้อันนี้พยายามใส่ไว้ตอนบ่ายสาม พยายามเที่ยงอ่ะ
ประมาณทุ่มนึงเขาจึงมายามอีกแล้วเขาจะมาเบิ่งว่า เก็บหมดทุกอันเลย
บ่ต้องเก็บแล้วมื้ออื่นค่อยมาอีก
แต่ว่าเขาเขามายามซื่อๆติ
แม่น มาอยากมาซื้อเอาเงี้ยวนำ
อืม ไฟสายเขาก็มีหลายอยู่
ภาษาวทางไหนอะมาใส่น้ำอายเลย
พุ่นน่ะใส่น้ำอายแต่หิวคู่ไปให้น้องพุ่น โอ้ย ชวนผู้ชายอย่างเดียวแต่หิวคู่ให้น้อง ลูกบ่เกาะไปนะ
บ่ต้องใช้กับเราแล้วครับมาใช้กับผม
โอ้ปลาเขาจะสูงกว่าคนเลยเนี่ย ให้คนได้เห็นบรรยากาศบ้านๆนู้นบ้านอยู่ข้างบนพุ่นน่ะ หากินใกล้ๆนี่แหละ หาใกล้ๆเนี่ย จิ้งหรีดฮ้อง มืดหลายแล้วเด้อค่ำแล้วเด้อ ประมาณทุ่มนึงเขาจึงมายามมาอีกนะพี่เนาะทุ่มนึงกันเนาะเอามา
ตอนนี้มื้ออื่นไม่ค่อยไปยาม ค่อยมาซื้อที่เดียวเลย
โอ้เขางามขนาด นี่ปุ๋ยแห้งๆเนี่ยใส่เขางามขนาด ขนาดฉีดสองเทื่อนึงเด้อสามสามเทื่อจะบ่สูงกว่าที่ยักษ์พุ่นติ ขนาดซันนี่ก็ยังเพียงแอวพุ่นแล้วเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
อึ้งอ่องครับอึ้งอ่อง
เงินไหลเนาะเบิ่งเนาะขนาดยืนให้อันนี้เขาก็ยังตดแตกตดแตนอยู่โอ้ย ไปนำผู้สาวต้นจังซี่บ่ได้เมียนำเขาแล้วซั่นน่ะ
ผู้สาวยืนยันพร้อมแล้ว
อืมเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ถ้ายามอีกรอบนึงก่อน
ใส่น้อพระฤาษี คำแล้ว ซูมหาพระฤาษีกัน พระฤาษียุคโควิดพระฤาษีลักไซเบ็ด โอ้โห ซูมหาด้วยพี่น้อง ภาพบ่ชัดเจนซูมไก่ เอาแล้ว พระฤาษีใส่เบ็ด หาอยู่หากินยุคโควิดบ่มีแม่ออกเขาวัดเขาว่านะ ต้องหาใส่เบ็ดกินเองตัวนี่เนาะ ช่างว่าแถบฤาษียักษ์ ถือกงูดังแหบัดแลนหันปันหยัง เออ ฤาษียุคโควิด ต้องหากินเองไหม โอ้ฝ่ายำแรง พี่น้องอยู่ต่างประเทศคือสิขึ้นฮอดบ้าน
นอนมาแก้วะไหนมา อีกสามฝ่าย สามฝ่ายไปแล้ว คุณเบิด จะเอาไปใช่ปะ ต้มปลาไหลบอกว่า หาหมูแดงมาให้กูเนาะ
ฤาษียักษ์
แดงอยู่กว่ากูนะ อืม
อ่ะไว้สำนีเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามช่องนี่มีฤาษีหน่อย องค์หนึ่งหากินกบกินเขียดแล้ว